ในเย็นวันหนึ่ง อ้นกำลังขับรถออกไปต่างจังหวัด ขณะนั้นข้างทางที่อ้นขับรถผ่านนั้น ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง กำลังเดินตามไหล่ทางของขอบถนน เมื่ออ้นเห็นดังนั้นจึงรีบจอดรถ และเดินเข้าไปหาพระรูปนั้น และได้ถามว่า หลวงพ่อขอรับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะเดินไปที่ใดกันเล่าขอรับ หลวงพ่อรูปนั้นตอบว่า อาตมากำลังเดินไปเรื่อยๆโยม อาตมามีจุดหมายเดียวคือ เดินไปเพื่อพิจารณากายสังขารของอาตมาเอง หลวงพ่อขอรับ หากกระผมจะนิมนต์หลวงพ่อขึ้นรถ และจะพาหลวงพ่อไปส่งในทางข้างหน้า หลวงพ่อจะไปด้วยหรือเปล่าขอรับ หากโยมนิมนต์พระให้ขึ้นรถไปด้วย อาตมาก็ไม่สามารถขัดศรัทธาของโยมได้หรอก อาตมาจะไปกับโยมก็แล้วกัน แล้วแต่โยมจะไปส่งอาตมาก็แล้วกันนะ ทันทีที่นิมนต์พระขึ้นรถแล้ว อ้นก็ขับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งฟ้าปิดและกำลังจะมืดลง อ้นก็เลยถามหลวงพ่อว่า ค่ำแล้วหลวงพ่อจะจำวัดที่ไหนขอรับ หลวงพ่อตอบว่า อาตมาไม่มีที่จำวัดประจำหรอกนะโยม ค่ำที่ไหน อาตมาก็นอนที่นั่นแล อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองหรือขอรับ หลวงพ่อขอรับ ข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันร้าง กระผมคิดว่า หลวงพ่อน่าจะจำวัดที่นั่นคงจะปลอดภัยกว่านะขอรับ อาตมาไม่เลือกสถานที่หรอกนะโยม อาตมาจำวัดที่ไหนก็ได้ งั้นโยมจอดรถให้อาตมาลงข้างหน้าก็แล้วกันนะ อาตมาจะได้จำวัดในปั๊มน้ำมันร้าง ได้ขอรับหลวงพ่อ เมื่อถึงปั๊มร้าง อ้นจึงจอดรถเพื่อให้พระลง และนี่ก็ดึกมากแล้ว อ้นเห็นว่าเราควรจะพักกับหลวงพ่อที่นี่เลยละกัน เมื่อถึงรุ่งเช้าค่อยเดินทางต่อ ขณะนั้นอ้นปวดฉี่จึงเดินไปที่ข้างหลัง เผื่อว่าจะมีห้องน้ำที่ใช้ได้อยู่ ขณะที่เดินไปนั้น ข้างหลังของอ้นดูเหมือนว่ามีใครกำลังเดินตามอยู่ เมื่อหยุดเดินเสียงที่เดินตามนั้นก็หยุดเดินด้วย และเมื่ออ้นไปถึงห้องน้ำ และกำลังจะเปิดประตูไป จู่ๆ ก็เห็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังผูกคอตัวเอง แต่ดูน่ากลัวมาก อ้นจึงวิ่งหนีออกมา และวิ่งเข้าไปหาหลวงพ่อที่ตนพามาด้วย แต่เมื่อไปถึงปรากฏว่า ไม่เห็นหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อได้หายไปแล้ว ทำให้อ้นตกใจและกลัวมาก จึงรีบขับรถออกไปจากปั๊มน้ำมันร้างแห่งนี้ทันที หลังจากที่ขับรถมาถึงหน้าบ้าน อ้นก็ได้เจอพระที่มีหน้าตาเหมือนกับหลวงพ่อเมื่อคืน จึงเข้าไปเพื่อถาม แต่ขณะนั้น อ้นยังไม่ได้ถาม หลวงพ่อตอบว่า เมื่อคืนคงจะเหนื่อยและกลัวสินะโยม เมื่อหลวงพ่อพูดเสร็จ จากนั้นหลวงพ่อก็เดินจากไป ทำให้อ้นรู้สึกงงๆกับเรื่องเมื่อคืน เหมือนว่าหลวงพ่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว หรือนี่เป็นเรื่องที่คิดไปเองเท่านั้น หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ